สิ่งสำคัญที่เราควรรู้ในการปลูกต้นพืชทุกชนิด คือการไล่กำจัดและป้องกันแมลงศัตรูพืช สวัสดีครับทุกท่านเลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพาทุกท่านมาทำน้ำยาในการไล่และป้องกันแมลงศัตรูพืช ตอนนี้ย่างเข้าหน้าฝนเต็มตัวเลยครับ แมลงศัตรูพืชอย่างเช่น มด เพลี้ย หนอนแมลงทุกชนิด ส่วนมากจะเข้ารบกวนและทำลายต้นพืชเป็นวงกว้างนะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางเกษตรดีๆครับ ช่วยลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับ ในการทำน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชขึ้นใช้เอง เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำกันเลยครับ ส่วนผสมง่ายๆครับ คือการเตรียมน้ำเปล่าใส่ถังฉีดพ่นหรือกระป๋องป๊อกกี้ ถ้าเรามีสวนเล็กๆนะครับ และส่วนผสมตัวต่อไปคือ น้ำยาบ้วนปากครับ ในน้ำยาบ้วนปากใช้ในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชได้อย่างไร ในน้ำยาบ้วนปากนะครับ จะมีส่วนผสมของมิ้นท์และความซ่านะครับ ช่วยให้ต้นพืชรอดจากแมลงศัตรูพืช ใช้ป้องกันแมลงศัตรูพืช ใช้ไล่มดแมลงศัตรูพืชก็ได้ครับ เพียงเราใช้น้ำยาบ้วนปากนะครับ แค่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ต่อน้ำเปล่า 1 ลิตร และส่วนผสมตัวต่อไปนะครับ เราจะมาใช้เป็นน้ำยาล้างจาน ช่วยทำสารจับใบ น้ำยาล้างจานนอกจากจะเป็นสารจับใบแล้วนะครับ น้ำยาล้างจานยังไล่และกำจัดมดแมลงศัตรูพืชได้ผลดีเช่นกันครับ ใช้เพียง 1 ช้อนโต๊ะครับ เทใส่ลงไปรวมกันเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ปิดฝาเลยครับ เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที ก่อนจะนำไปไล่และป้องกันแมลงศัตรูพืชที่ต้นพืชกันนะครับ มดเพลี้ยหนอนแมลงศัตรูพืชทุกชนิดนะครับ จะหายเกลี้ยงจากต้นพืชของเราอย่างไวเลยครับ เพราะว่ามีส่วนผสมของมิ้นท์นั่นเองครับ น้ำยาสูตรนี้นะครับ ใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นพืชกินใบ ไม้กินผล ไม้ยืนต้น ใช้ได้หมดเลยครับ ใช้ในการป้องกันและไล่มดแมลงศัตรูพืชได้ดีมากเลยครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ในใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้ามดแมลงศัตรูพืชเข้ารบกวนต้นพืชเห็นไหมครับ เราใช้ส่วนผสมสูตรนี้ได้เลยครับ มดแมลงศัตรูพืชจะไม่กัดกินใบพืช จะไม่เข้าทำลายต้นพืชอีกต่อไปเลยครับ ฉีดพ่นเป็นประจำตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำและใช้ติดต่อกันนะครับ ในระหว่างที่ศัตรูพืชเข้าทำลายต้นพืช หรือรบกวนต้นพืชนะครับ เราจะใช้ติดต่อกัน 2-3 วันต่อ1ครั้ง มดแมลงศัตรูพืชก็หายไปแล้วครับ เห็นแมลงพวกนี้ไหมครับ ส่วนมากจะเข้าทำลายต้นพืชเป็นวงกว้าง และกัดกินใบพืชจนพรุนไปหมด เพราะฉะนั้นนะครับ ลองใช้น้ำยาสูตรนี้เลยครับ ฉีดพ่นเป็นประจำ เมื่อมดแมลงโดนเข้าไปนะครับ มดแมลงจะหนีหายอย่างไว และไม่มารบกวนต้นพืชเราอีกยาวนานเลยครับ แมลงแบบนี้เราป้องกันได้และไล่ก็ได้ครับ ใช้น้ำยาสูตรนี้ฉีดพ่นเป็นประจำเลยครับ น้ำยาที่เราผสมด้วยน้ำยาบ้วนปากนะครับ และน้ำยาล้างจานนะครับ ผสมกับน้ำเปล่า ฉีดพ่นไปที่ต้นพืชแบบนี้เลยครับ ป้องกันไล่มดแมลงได้ดีมากเลยครับ ต้นพืชที่กำลังติดดอกออกผลใช้ได้เลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืชด้วยครับ ฉีดพ่นไปแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดี และได้ประโยชน์เป็นประจำเลยครับ เพียงเราใช้เป็นประจำนะครับ มดแมลงศัตรูพืชจะหายจากต้นพืชอย่างไวเลยครับ ไล่ป้องกันได้ดีมากเลยครับ